ไปต่อกันที่ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่แจ้งมายังทีมข่าว Hit News นะครับล่าสุดเราไป 2 ชุมชนครับที่แรกเราไปที่ชุมชนวิมานสุข ในเขตพื้นที่คันนายาวนะครับที่นี่ร้องเรียนกับทีมข่าวกรณี สะพานหรือว่าทางเดินเท้าในชุมชนนะครับมีความชำรุดที่ผ่านมามีเด็กนะครับรวมไปถึงประชาชนนั้นพลัดตกลงไปทำให้ บาดเจ็บนะครับหลายรายด้วยกันนะครับ ตามที่ชุมชนวิมานสุขเขตคันนายาวร้องเรียนกับทีมข่าว Hit News กรณีชุมชนได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของสะพานคอนกรีตชำรุดเสียหายอย่างหนักทีมข่าวได้ไปตรวจสอบพบว่าชุมชนดังกล่าวเป็นชุมชนแออัดและมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ300ครัวเรือนจากสภาพที่เห็นพบว่าทางเข้าออกชุมชนค่อนข้างแคบเกือบตลอดทั้งเส้นนะครับที่ใช้สัญจรสะพานก็ได้ทรุดตัวค่อนข้างหนักนะครับจริงอย่างที่ชาวบ้านได้แจ้งมา และบางจุดก็ผุพังนายสและโซะประธานชุมชนเปิดเผยว่าจากสภาพถนนที่ชำรุดทำให้เคยเกิดเหตุกับเด็กเล็กนะครับพลัดตกลงคลองและชาวบ้านที่ใช้ มอเตอร์ไซค์สัญจรไปมาในช่วงหน้าฝนก็เกิดอุบัติเหตุนะครับพลัดตกลงไปหลายราย ที่ผ่านมาเคยร้องขอให้หน่วยงานของทางสำนักงานเขตเข้ามาช่วยเหลือแต่ก็เงียบหายไปไม่ได้รับการติดต่อแต่อย่างใดนะครับจึงอยาก ขอวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาแก้ไขโดยด่วนเพราะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับ
ถนนก็มีด้านซอย3ก็พัง
อืมมีอะไรบ้างที่ตรงข้างหน้าที่
แล้ว
คุณลุงพาไปดู
ข้างหน้าชายคลองก็ตะพานสุด
ค่ะ
แจ้งมาตั้งปีที่แล้วก็ยังไม่มีใครมาทำให้
ค่ะ
ต้องกันนิ้วหนึ่งจันฝ่ามือนึงก็สุดติดแบบเธอเห็นนี่เกี้ยใช่ไหมแล้วก็มาชายคลองถนนเอียงมาใส่ก็ตกประจำนักเรียนไปโรงเรียนถีบจักรยานเวลาฝนตกลื่นตกคลอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มุมนู่น ลูกกงไม่มี นักเรียนก็บางทีถีบเพลินเบรกไม่ทันก็ตกคลองไปก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
ค่ะ
แล้วก็มานะด้านนี้ก็พัง หน้าที่ทำการชุมชนก็พัง
ค่ะ
ครับก็เนี่ยคือความเดือดร้อนของชุมชนก็อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวข้องคือกทมอย่างเช่นนี้กทมก็น่าจะมาดูรับผิดชอบ
ค่ะ ค่ะ
เพราะความอันตรายลูกหลานของชาวชุมชนของผม
ค่ะ
มันเดือดร้อน ไม่รู้ว่ามันจะลงเมื่อไหร่เราไม่รู้ได้นะมันสุดมาก